เรื่องอะไรที่ยากเราไปนั่งปรุงแต่งกันเอง ซึ่งคนในสังคมเนี่ยโยมลองไปบอกเรื่องอะไรบุคคลเนี่ยโอ้บ้าละ นะสูงเกินไกลเกินเพราะเขาไม่เคยรู้ ไม่เคยรู้แล้วนั่งปรุงแต่งเองไม่เคยรู้คุณสมบัติด้วยซ้ำว่าโสดาบันเป็นยังไง แล้วไปนั่งปรุงแต่งเองว่ายาก ดังนั้นถ้าเขาได้มีโอกาสเสพครบธรรมศาสดาเขาเอง มันจะหมดปัญหาเลย แต่ธรรมศาสดา ไม่มีโอกาสเสพเพราะอะไร เพราะเราไปนั่งแต่งใหม่ว่า ว่าสิ่งที่แทนพระพุทธเจ้าเนี่ย เป็นเรื่องของรูปปั้น หมดท่าเลยทีนี้ เพราะพระถ้าไม่มีใครแต่งคำพูดพระเจ้ายังคงเหมือนเดิมคือธรรมะก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงแล้วบัญญัติแล้วแก่พวกเธอทั้งหลาย ธรรมวินัยนั้นจะเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายโดยการล่วงไปแห่งเรา ธรรมะของพระเจ้าก็จะมีทุกบ้านจริงไหม อ่า มีแทนรูปปั้นเลย มีทุกบ้าน และสิ่งนี้สอนเราได้เหมือนโยมเขาบอกอะ ไหว้มาสามสิบปีก็สอนเราไม่ได้ก็นั่งเฉยๆแต่ธรรมะสอนเราได้ไง เราจะดีจะเลวเราจะสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิเป็นยังไงอะไรเป็นยังไง ธรรมะพระศาสดา อนุสาสนีปฏิหารด้วย กระแสแห่งธรรมย่อมถูกต้องบุคคลเนี่ยใครเสพครบเข้าไปแล้วเนี่ยไม่มีใครพยากรณ์ได้หรอกคนนี้เปลี่ยน กินเหล้ามาสามสิบปีเลิก ใช่ไหม อ่า ใครทำมิจฉาทิฏฐิอะไรมาเนี่ยฆ่าคนมายี่สิบกว่าปีเลิกไม่เอา พอ จากนี้ไปเราจะ เดินตามพระเจ้าชีวิตเหลืออีกนิดเดียว ใช่ไหม ไม่มีเวลาคิดเยอะแล้ว ใช่ไหมไม่มีเวลาไปเชื่อคนนั้นคนนี้สมณพราหมณ์เหล่านั้นเหล่านี้ไปเชื่อไปทำอะไร นะเชื่อมาก็หลายปีแล้ว ยี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ หกสิบปีแล้วมีอะไรดีขึ้นมา อริยบุคคลได้หรือยัง